โอเคครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Cam Camp ครับผม วันนี้นะครับเราจะเดินทางออกไปกันต่อที่น้ำตกเอราวัณนะครับผม ซึ่งอยู่ในตัวอุทยานแห่งชาติเอราวัณครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายนนะครับ เราจะไปกางเต็นท์อยู่ที่น้ำตกเอราวัณนะครับ ตอนนี้ก็ 9:53 นาทีนะครับทุกคน เพิ่งออกจากเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อากาศตอนนี้ 31 องศานะครับ ก็ถือว่าร้อนนะครับทุกคนสำหรับเส้นทางไปอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ จากอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็ประมาณ 46 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับทุกคน สำหรับเส้นทางก็จะเป็นทาง ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็คดเคี้ยวครับทุกคน ขับเร็วไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ สำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นเส้นทางที่มีหมู่บ้านตลอดสายนะครับ สลับกับเป็นภูเขาล้อมรอบครับ แล้วก็หมู่บ้านที่นี่นะครับเขาก็ทำสวนมะขามนะครับ ทุกคนทำสวนมะขามกันเกือบทุกบ้านนะครับ ก็คือผมขี่รถผ่านก็จะเห็นสวนมะขามตามบ้านตามไร่อะไรพวกนี้ครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้านข้างก็คือมีแต่มะขามนะครับ ทุกคนวิวด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาเลยครับ ถือว่าสวยนะครับทุกคน น้ำตกเอราวัณนะครับ เป็นน้ำตกที่จัดตั้งขึ้นนะครับ เป็นอันดับที่ 12 ของประเทศไทยนะครับ ทุกคน ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โดยมีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ ทุกคน แต่ละชั้นก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับทุกคน เป็นวันที่ 30 เมษายนนะฮะ เราจะไปดูว่ามันสวยงามแค่ไหนแล้วฮะ แล้วเราก็จะไปดูแต่ละชั้นนะฮะว่ามันสวยงามแค่ไหน เราจะไปเล่นให้ทุกคนดูเลยครับ แล้วก็จะไปดูจุดกางเต็นท์นะครับ ทุกคนว่า เราเนี่ยจะไปกางเต็นท์อยู่ที่ไหนนะครับ ในอุทยานแห่งชาติเอราวัณว่ามันจะเป็นลานยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ 10:02 น.ครับ อุณหภูมิ 31 องศานะครับทุกคน นี่ทุกคนมีทริปมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ แล้วก็วิวด้านหน้าก็สวยนะครับ ทุกคนเป็นวิวภูเขาที่สวยมากครับ หมู่บ้านตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านในหุบเขานะครับทุกคน หยุดตรวจ อันนี้เป็นด่านที่เขาตรวจก่อนที่จะ เข้าไปในอุทยานนะครับ ออกเดินทางกันต่อครับผม เหลืออีกประมาณ 25 กิโลเมตรครับ เส้นทางต่อไปนี้ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขา คดเคี้ยวไปมาครับ ใครที่จะมาเส้นทางนี้ก็ต้องขับรถระมัดระวังกันหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีแค่2เลน 10:15 นาทีแล้วนะฮะทุกคน เหลืออีก 19 กิโลเมตรนะครับ อากาศตอนนี้ก็ร้อนนิดนึงครับทุกคน อีก 500 เมตรถึงด่านตรวจ ใช้เกียร์ต่ำ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็แวะกินข้าวก่อนนะครับ พอดีตอนนี้หิวข้าวมากเลยครับ ตอนนี้ 10:30 นะทุกคน เดี๋ยวเรา แวะกินข้าวกันสักครู่นะครับ โอเคทุกคนกับข้าวมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้อะไรกิน นี่ครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น2ชาม แล้วก็แดงโซดาแก้วนึงครับ เดี๋ยวเรากินก่อนนะทุกคน โอเคครับทุกคน หลังจากที่พวกเรากินข้าวเสร็จกันเมื่อกี้นะครับ ก็จะออกเดินทางกันต่อครับ ไปที่น้ำตกเอราวัณครับผม และอีกประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ ใกล้ถึงนะครับทุกคน พอถึงสามแยกตรงนี้นะครับทุกคนก็ เลี้ยวขวาไปตามป้ายเลยครับ น้ำตกเอราวัณ ตอนนี้ 11:23 นาทีนะครับทุกคน อุณหภูมิ 36 องศานะครับ ก็ร้อนพอสมควรนะครับทุกคน ทางลงเขา ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เทศบาลตำบลเอราวัณนะครับทุกคน ซึ่งก็จะเป็นทางผ่านของน้ำตกเอราวัณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเทศบาลตำบลเอราวัณนะครับ ใครที่มาเที่ยวน้ำตกเอราวัณเนี่ยก็สามารถ แวะมาซื้อของไปทำกับข้าวได้นะครับ สำหรับวันนี้คนก็น่าจะเยอะนะฮะทุกคนดูจากรถที่เข้าไปด้านในน้ำตกแล้ว น่าจะหนักหนาเอาการครับโหยากเลย ไปไงเนี่ย ตรงนี้รถติดเลยครับ ไม่รู้ข้างในจะเยอะแค่ไหนนะครับ คนเล่นน้ำตกก็น่าจะเยอะเลย เราจะไม่กลับไปนะฮะทุกคน เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะมากางเต็นท์แล้วนะฮะโอ้โหคนเยอะมากครับ ยังไงวะเนี่ย นี่ครับป้ายอุทยาน แห่งชาติเอราวัณนะครับ แล้วตรงหน้าก็เป็นด่านตรวจนะครับ ทุกคนถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อกี้ก็จ่ายค่าเข้าอุทยานนะครับทุกคน เราต้องจ่ายผ่านแอปนะครับ คนละ60 บาทนะครับทุกคน แล้วก็รถ20 บาทก็ เป็น140 บาทนะครับ ใครที่เดินทางมาอุทยานนะครับ ทุกคนก็ สามารถลงทะเบียนแล้วก็ จองไว้ในโทรศัพท์ในแอปไว้เลยนะครับ เพราะว่าพอมาถึงแล้วก็จะได้สแกนเลยครับ ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปสู่จุดกางเต็นท์นะครับ เราจะไปจองที่กางเต็นท์ของเราไว้ โอ้ คนเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกเราจะให้เจ้าหน้าที่สแกนว่าเรานั้นจ่ายค่าเข้าแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน หลังจากที่เรา จอดรถแล้วนะครับ เราก็จะไปติดต่อเพื่อที่จะกางเต็นท์นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะฮะ นี่ครับเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนี้นะครับ ทุกคน ครับทุกคนเราก็ไปติดต่อค่ากางเต็นท์มานะครับ ก็คนละ30 บาทนะครับ สำหรับที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ ทุกคน ก็เราต้องเอาบัตรประชาชนไปให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วพอเราจะ ออกไปนะครับ ต้อง ไปจ่ายค่ากางเต็นท์นะครับ คนละ30 บาท แล้วก็เอาบัตรประชาชนคืนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะขับรถเข้าไปที่ลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ไปดูว่าสถานที่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผม
นั่น
เฮ้ยลื่นจริงว่ะ
โอ้ยลื่น
<laughs>
น้องบอกว่าระวังลื่นมันเป็นตะไคร่น้ำ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขนของลงมาแล้วก็มากางเต็นท์เลยนะทุกคน
แต่น้ำเปล่าเด้อ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้พวกเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเล่นน้ำอยู่ที่น้ำตกเอราวัณนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นี่นะครับทุกคนป้ายอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ส่วนขวามือก็จะเป็นทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปอีกสักพักก็จะถึงน้ำตกนะครับทุกคน ชั้นแรก ไปชั้นแรกก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนมา เล่นน้ำตกชั้นที่1กันนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปเล่นกันเลยทุกคน
ถึงทางไหน
โอ้โหเย็น เย็น นี่ครับทุกคนน้ำตกชั้นที่1นะฮะ เดี๋ยวเราไปชั้นที่2กันต่อฮะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกชั้นที่2แล้วนะทุกคนชื่อว่าวังมัจฉานะครับ ตอนนี้ก็คือคนเยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบเล่นแล้วก็รีบขึ้นไปนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่น้ำตกชั้นที่3กันนะครับ เมื่อกี้เราก็จะเล่นน้ำตกชั้นที่2กันนะครับ แต่ว่า คนเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยว่าจะขึ้นไปดูชั้นที่3นะครับ ว่าคนจะมีเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะฮะ
แจ้งถามว่าเนี่ย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราถึงน้ำตกชั้นที่3กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะฮะ ชื่อว่าผาน้ำตกกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันฮะ
มาไปถ่ายน้ำตกแล้วกลับมาไป
ไป เอาไปลึกด้วยว่ะ
เอามาพาไป
<laughs> มันไม่ลึกแหละใช่ไหม
ให้น้ำลงไปก้อนเลย
ทุกคน เมื่อกี้เราก็เล่นน้ำตกชั้นที่3กันฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูน้ำตกชั้นที่4นะฮะว่ามันจะคนเยอะหรือเปล่าหรือว่าสวยหรือเปล่านะครับในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ นี่นะทุกคนพอขึ้นมาสักพักนะฮะก็ถึงน้ำตกชั้นที่4นะครับชื่อว่าน้ำตกอกนางผีเสื้อนะฮะเดี๋ยวชั้นนี้คนเยอะเกินไปนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นที่5กันนะฮะ น้ำตกชั้นที่5อีก450เมตรครับผม นี่นะทุกคนทางขึ้นน้ำตกชั้นที่5นะฮะก็จะเป็นบันไดที่สูงชันนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่5นะครับชื่อว่าเบื่อไม่ลงนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นน้ำกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเลยฮะไปเล่นน้ำกันทุกคน
แม่อยู่ไหนเฮ้ยเอ็งไม่ต้องเลยเหรอ นี่ไง
โอ้เย็น
ทาง
เย็น
โอ้ย หมาไม่ถือ
มันเจ็บนะระวัง
รู้ความต่อ
เย็นมากทุกคน ทุกคนหลังจากที่เราเล่นน้ำชั้นที่5กันแล้วนะครับ
เราจะไปชั้นที่6
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่6กันฮะทุกคน นี่ทุกคน ทางขึ้นไปชั้นที่6นะฮะก็จะเป็นทาง ชัน ไม่มี บันไดให้เรานะฮะเราก็จะเดินขึ้นไปตามชั้นหินนะฮะ เป็นทางเหมือนศึกษาป่าธรรมชาตินะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่6กันแล้วนะครับชื่อว่าน้ำตกดงพฤกษานะครับทุกคน ก็จะเป็นน้ำตกที่ ไหลลงมาตามชั้นหินนะครับทุกคน ตามรูปเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อฮะชั้นที่7อีก250เมตรครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชั้นที่7กันต่อฮะ <laughs> พอขึ้นมาสักพักนะทุกคน ใกล้จะถึงชั้น7แล้วฮะ ขาก็เริ่มตึงนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่7แล้วนะครับ ชื่อว่าภูผาเอราวัณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่น้ำตกแล้วก็ไปเล่นน้ำกันเลยครับ
ไม่พี่ไปเล่นก่อนได้เลยเดี๋ยวฟันคิดเองนะเพราะว่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกันนะฮะ เป็นน้ำตกที่ไหลลงชั้นหินนะฮะสวยมากครับ ไปทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากน้ำตกชั้นที่7แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็ จะเดินลงไป
ลงไป
ในชั้นที่1นะฮะลงไปข้างล่าง
หาอะไรกิน
ข้างบนชั้น7ก็เขาก็จะปิดตอน บ่าย 3:30 นะฮะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนฮะ เดี๋ยวเจอกันฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาจากน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะไปหาของกินนะฮะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาที่เต็นท์แล้วนะครับ หลังจากที่พวกเราไปซื้อของมานะครับ ก็จะมี หมูนะครับ หมูผมก็จะเอามาทำสุกี้กินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีพวกผักไข่อะไรพวกนี้ฮะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะฮะทุกคน ห้องน้ำที่นี่ก็ดีนะครับ เหมือนเป็นมาตรฐานของอุทยานเลยนะครับ เขาจะมีห้องน้ำที่สะอาด ที่ดีนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวตกเย็นมาเราก็จะ ทำกับข้าวกินนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ เจอกันอีกทีนะฮะ ครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะครับ บรรยากาศก็เริ่มจะค่ำแล้วครับ ตอนนี้ทาง แม่บ้านเขากำลังทำเตรียมกับข้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตรงนี้นะครับ คือที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับทุกคน ด้านหน้าเราก็จะเป็นแม่น้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงข้ามไปก็จะเป็นถนนนะครับ แล้วตอนกลางคืนหรือว่าดึกๆหน่อยก็อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรพวกนี้ครับ ก็อาจจะ ไม่สงบนะครับทุกคน ถ้าใครต้องการมาหาความสงบก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ส่วนพื้นที่กางเต็นท์ก็
กว้าง
กว้างครับ ดูสะอาดดี สำหรับวันนี้ก็ คนก็มาปกตินะครับ ก็ดูไม่เยอะมาก ไม่น้อยมาก อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
เต็มตัว
โอเคฮะทุกคน ตอนนี้สุกี้เราก็สุกแล้วฮะ นี่ครับ หมูตอนเริ่มนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะกินก่อนนะทุกคน ตอนนอนก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนี้เราขอกินก่อนนะ เราเตรียมเครื่องไว้ในกระติกนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งนะครับ เราสองคนก็กำลังจะเข้านอนกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ มาดู พระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ บรรยากาศเย็นๆตอนเช้าครับ สำหรับวันนี้ก็กู๊ดไนท์ครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ตอนนี้ 6:30 นะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ รีบอาบน้ำแล้วก็กินข้าวนะครับ แล้วก็รีบเก็บของกลับบ้านนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวประมาณ 9 โมง 10 โมงครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมา เลยภูเขามาแล้ว แล้วมันก็จะ แดดส่องพวกเราตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน ถ้าพระอาทิตย์เลยขึ้นมาก็คือมันจะ แดดมากนะครับ แดดในช่วง 10 โมง 11 โมง ในตอนนี้ก็คือมันร้อนมากครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ